ในนั้นมีอะไร นี่
อะไร
ในกล้อง อีก
ไหนครับ
นั่นแหละนั่นแหละงางเมื่อกี้แหละ
โอ้ยนี่อยู่นี่เต็มเลยฮิลินนี่
พัวอะไรละอันหนึ่ง
โอ้ย
นางยักษ์มาแล้วพี่ลิน พี่ลินนางยักษ์มา
มันจะขึ้นกับทะเลแล้ว
นางยักษ์ขึ้นจาก นางยักษ์มาแล้ว
บ้าน
นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ
พี่ลินเล่นตัก โอ้ยตักปลาดาวให้หน่อย ปลาดาวที่ไหน
นี่
ตักไป
นี่
มีห้อยด้วย
อุ้ยหอย
อืม
เต็มเลยปุ๊บ
อะไรลองดิ
วาย
ว้าย
ได้ต้องอ่านแน่นๆ
ต้องอัดแน่นๆหน่อยพี่ลินอัดให้เต็ม
ทรายไม่ต้องเปียกหรอก มาก
อีกใส่อีก ใส่อีก
เฮ้ยอันนี้เดินไปที่ตีนยายแล้ว
ทะเลแสนง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้ายว้ายหอยอะไรวะเนี่ย
าม
ปูเสฉวน
ปูเสฉวน
เนี่ยนะ
ปูที่อยู่รูเล็กๆนะ
เนี่ยเดินตัดหน้าพี่ตัวหนึ่งแล้ว
อันนี้หอยไง
เดินตัดหน้าพี่ตัว
ก็มันปูอยู่ในนั้นไง
ไหนเอามาโชว์หน่อยสิเอามาโชว์หน่อย
เออ
เฮ้ยนี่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 
มันหดไปแล้ว
มันหดเข้าไปแล้ว
ไอเนี้ยหอยตัวมันเล็กเนี่ยหอยเนี้ยตัวมันเล็กเนี่ยถ้า
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ขุด
ตัวใหญ่กินได้นะเนี่ย เนี่ยตัวเล็ก
ปู
มันขุดดิน
ๆ
ปูเนี่ยดูดิ
ขุดทราย
นี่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 
ปูตัวเล็กๆเนี่ย
โอ
พอ
อยู่ๆก็
้
มันหดแล้วมันก็อยู่นิ่งเลยไม่หนี
กระเด็น
เฮ้ย
เฮ้ยเคาะเคาะเคาะ
เฮ้ย ปูเข้ามาใช่ป่ะพอวิ่งวิ่งใช่ป่ะพอไปทุกน้อยฮดเข้าไปเลยนิ่งเลยเนี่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 ย
หด
แอบ
แอบอะ
ไอ้นี่ห้อยตั้งหลายชนิด
เอาออกเปล่าออกเปล่า
นะ
เอ้าไม่ออก
ไอตัวนี้เดินหนี
ทรายมันแข็ง
ไอ้นี่มันเดินอยู่ในมือ
<laughs>
มันเดินอยู่ในมือ
โอ้สัตว์เล็กสัตว์น้อย
เดินอยู่ในมือ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเนี่ยออกแล้ว
ไอ้มันหาบ้านอยู่นะมันหาไปเรื่อยๆห้อยตายอันนี้ปูมันก็ไปขออยู่
อะไรห้อยมันตายใช่ป่ะ นะ
นี่ตัวใหญ่
โอ้เยอะแยะไปหมดเนี่ย
เฮ้ยห้อยห้อย
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
นี่ใหญ่นี่ใหญ่
ห้อยตัวนี้ก็มี เออ
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
อยู่ๆมาเดินตัดหน้าใหญ่
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่
ไง
มันบ้านใหญ่
ได้แล้วไม่เห็นออกมาละ
ไม่ออก
นี่ไงพี่ลิน
ต้องเอาทรายตรงนี้พี่ลินทรายที่ไม่เปียก
ไม่เห็นออกมาละ
เนี่ยวิ่งมาแล้วจีปล่อยมาวิ่งมาแล้วนี่
เออ
นี่ต้องทรายข้างบน
ตัวนี้ตัวใหญ่
จับมารวมกันเยอะๆ
สนุกเลย เอาฟัง
อุ้ยอันนี้ง่ายท้อง
ปลาดาว มันทายมันเหนียวลูกต้องเอาทรายแห้งๆตรงนั้นนะ
ไปข้างบน
ทราย
โอ้ยนี่แล้วกิลินนี่แล้ว
เอาไปล้างน้ำดิล้างน้ำแกว่งกับน้ำ
ยายไปแกว่งในน้ำดิ
ไป
ล้างดินในน้ำ
อ้าวห้อยนี่แล้วปูนี่แล้วกิลินปูนี่แล้ว
เออ
เอายายล้างให้มา
นี่
โอ้โหยายสายเก็บ
โอ้ยนี่ตัวนึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เก็บมารวมกัน โอ้โห่
นี
โอ้โห
นี่
โอ้โห
เต็มเลยนี่นี่นี่โหนี่
สวยนะเนี่ยมีหลากหลายเลย
อันนี้คือสมรภูมิปูที่มันอยู่ในหอย
นี่
อันนี้คือโชว์รูมโชว์รูม
โชว์รูมเยอะมาก
ไปอีกเดินขึ้นมาอีก
ดูดิ
เดินขึ้นมาอีก เดินขึ้นไปเดินอีกไปอีกไปไกลๆเลย
แต่ตรงรองเท้าอ่ะ
พอ
ว้ายนี่แล้วนี่ลงมาแล้ว
แถวนั้นแหละ ดินแถวนั้นน่าจะโอเค เออ
นี่ลงมาหมดแล้ว
นั่งตักไปนั่งไป
นี่ลงมาหมดแล้ว
เอออัดเข้าไปให้แน่นๆโปะเข้าไป
อยู่ได้ไหนเนี่ย เนี่ย
เออ เมื่อกี้ดินมันเหลวไป
นี่นะ
มันก็เลยเหนียว
ไอ้ปูยันเหลืองหมดเลย
ปูเนี่ย
เดินมา
ไอ้ปูตัวเล็กๆเนี่ยมัน
ข้าวขึ้นไปหอยเดี๋ยวพอมันแล้วมันโต
หืม <laughs>
หอยมันก็จะได้ขึ้น
อืม
ใหญ่
อืม
ไอ้ปูอย่างเงี้ยมันกินได้
ขี้ลิงพุดสาย หาหอย โอ้ ต้องอัดแน่นๆลูก ไหนให้แม่ทำให้ดูดิ อืม อัดให้แน่นๆ
ห้อง
<laughs>
หนูมา
เออ
ถึงปิดห้องหนูถึงไม่มีบัตรก็เข้าได้ก็บัตรหนูมี
เดี๋ยว ให้ลูกสาวทำอ่ะวางไว้ มาป้าช่วย
เก็บเอาเก็บไปในห้องนั่นแหละ
ไม่เป็นไร
นี่ตัก อย่างนี้
ยาดูมาเอ๊ะมาฟางมาคนเอามาหมดเลยไม่มีใครอยู่
นี่กดๆ
ไม่มีใครอยู่บ้าน
บ้าน
อ่ะอาคิริน
เออ ถูกแล้วแหละ
อ่ะความ แปะกับพื้นความแปะปุ๊กเลย
เล่นน้ำดีกว่าวะ
ไอ้กิลิน
ยายไปเล่นน้ำแล้วนะ
โอ้
ยายไปเล่นน้ำแล้ว
โอ้
โอ้
อ่ะ
กิลิน
ทำอีกตัวนึง
กิลินยายลงน้ำแล้ว
ยายไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะทำสวยๆนะ
โอ้ไปแล้ว
ยายมาแล้วยายมาแล้ว
ล้างมือล้างมือ
มันจะเป็น ใหญ่
มาป้าโอ้ย โอ้ยยายเมาคืนเลย
เออ
ยายเมาคืน
ไง จิลินโด ว่า เออนี่เอาเป็ดมาด้วย
ว้าว
ไปแล้ว
เล่นเล่นเล่นนะ
ยายเรียก
เล่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
จะเล่นน้ำหรือจะเล่นทราย
ไม่เล่นน้ำเจนใจ
เล่นทราย
ปลาทำหอยอ่ะ นี่หอย หัวหอยเป็นที่มีหิน
หัวหินเป็นที่มีหอย
เออถูกแล้ว
กินไม่ให้มีม้าเดินมาเลยนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้มีหน่
เห็นมีม้าเลย
วย
ใช่ขนาดไหน
EOD ทำลายล้าง
โอ้ยน่าสาย
มันจะแซ่บไหมเนี่ย สาว
ไม่มีทางเสร็จ
น้ำไม่ได้หาขีดจะกลับบ้านตัวเขาจะดับปี้
ใคร
แม่
<laughs>
หน่วย EOD ทำลายล้าง
ว้ายป๊าป๊าทำกิรินทำลายล้าง
เล่นบายบายเล่นบายบายเล่นไปเล่นน้ำลูก
ปูปู ปู
ปูโก
กุ้งแล้ว
จิลินดูปูโกก
โอ้โห my god
เออดูเลยครับ
เออค่ะเล่นน้ำเถอะ
เล่นน้ำ หอย หอย
โอ้โห
โอ้เต็มตีน อะดูมาน้ำไหม มาน้ำ มาแล้วเต็มตีน
โอ้โห ปาไปเล่นน้ำปะ
เราพูดกับคน
นู่นไปหายายยายลอยคอแล้ว
ยายลอยคอแล้วเดี๋ยวไปเดินไปหายายดิ
ยายโดนขึ้นยักษ์ซัดไปแล้ว
น่าถือกล้องไปถ่ายด้วย
อ่ะถือโกโปรไปถ่ายไป
ไปล้างมือก่อนไปล้างมือไปล้างมือ
เอามือจุ่มน้ำ จังหวะนี้แหละ ถือกล้องโกโปร ปลาเดินไปถ่ายยาย แม่กดแล้วปลากดแล้วนะ
อืม
มาแล้ว
มาไปเล่นน้ำกับยายดีปะ
ปู แบน อย่าเหยียบฉัน ปูติดตีนไปแล้ว หอยติดตีนไปแล้วปลาดาก็ติดตีนไปแล้ว ฉันขี่ม้าน้ำแสนน่ารัก เละ
เละ ปาชวนป๊าป๊าไปเล่นน้ำปะ เอาอันนี้เก็บใส่ถุงไปล้าง
ปลาขุดหลุมดักควายกัน
ตักควาย
เดี๋ยวป้าจะขุดหาน้ำให้ เวลาหาน้ำหิวครับหิวน้ำมันก็นี่เจอน้ำแล้ว ฉันเจอน้ำแล้ว
<laughs>
เจอน้ำแล้ว หลุมดักควาย พูดเปล่า
รอบนี้น้ำขึ้นเยอะนะรอบที่แล้วที่เรามานู่น
ฮิลินงงมีน้ำ อยากขุดด้วย นี่ปลาทำไรทำนากัน ปลาทำไรนาก็ไรนาส่วนผสม ไปด้วยอะไร
มาต้นไม้ขึ้นแล้วนะ
ฮิลินปลาทำไรนากัน
คิรินมาไม่มาคิรินทำไมวันนี้ไม่มีม้า
มากินยาอยู่ ใช่ป่ะลูก มาหิวข้าว มาไปงานบวช เกี่ยวกินกันแดดมาละ
ดูข้างบน เมื่อยแล้วอะ
กดปิด เจริญพร เจริญพร ญาติโยม ญาติโยมมาขุดทรายตรงนี้เลย ขุดในน้ำเนี่ย นี่โอ้โหญาติโยม <laughs>
นั่งมองข้างบนนะ
เออ ญาติโยมไปหายายไหม เออ <laughs> สนุกสนานเฮฮารื่นเริง เนี่ย วิ่งเลยวิ่งเลยน้ำแห้งแล้ว เป็นสันดอนทรายแล้วไป เลย เรียกยายมารับหน่อย เรียกยายมารับแล้วตรงนั้นมัน สายติดหัว
ไปไหนอ่ะ
ตีไปนอน ข้างบน เดินซีดินซัดสายไส้ไปเลย
ดูมีแต่ไอตัวห้อยอะไร
<laughs> จีรินทำแม่
โอ้ยดูดิ นี่
ใส่
สายเข้าหัวเข้าหัว อุ้มไปไหน อุ้มไปไหนโอ้สาย
ให้ยายดู
เข้าหัวนะสายเข้าหัวนะ
เอาทรายรูปก็เร็วเดี๋ยวไปเล่นน้ำสระไป
น้ำ
ไหนได้ดูสายก็ดูสายก็ดูสายเข้าหัวนี่ผม
เอาน้ำรูป
พูดตบ
ไม่ยอมอ่ะ
ระวัง
แล้วเขาหัวไม่ว่างตัวเขาตายอย่างเดียว
ยา
ว้ายว้ายว้าย
ว้ายลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
อะไรแล้ว
ว้ายลอยแล้วลอยแล้ว
โอ้เนี่ยน้ำทะเลเขาตาแซบ
เล่นกับยายเดี๋ยวถ่ายรูปไว้
เนาะ
นี่
ไอตัวกลมๆนั้นมันคือตัวอะไร
ตรงกลมๆ
เออกลมๆดำๆเยอะไปหมดเลย
สัตว์ทะเล
นี่ไงนี่ไงแบบนี้ไง
เออแบบนี้
อ๋อ เอามาดูนะ
โอ้
ตัวอะไรไม่รู้
ห้อยเรือป่า
น่าจะเป็น
เยอะเลยนะ
ดาวกระจายนินจา
อ่ะลอยลอยลอยลองลอยที่ลอยไหม
<laughs>
ลอยไหม ใส่เข้าตาแซมนะเนี่ย อ่ะ เอาความทุกข์ความโศก มาย่อมาโยก ร้องเพลงที่ร้องเพลงเอา
ทีนี้
เอาโรคภัยไข้เจ็บมาทิ้งทะเลให้หมดเลยใช่ไหมกิลินฮะ
ทิ้งทะเลให้หมดเลยโหเนี่ยสวยนี่เยอะจริง
เล่นน้ำแล้วมาทิ้งทะเลกลับไปแข็งแรงแข็งแรง เล่นใจชุดเย็นๆมาก
เออเล่นทรายกระจุยกระจายแม่หนีไปเลย
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยขึ้นได้ยัง
<laughs>
ขึ้นได้ยังพี่เล็ก ขึ้นได้ยังโอ้ยลอย
ไปเล่นสระป่ะเล่นสระนู่นป่ะสระน้ำนู่นอ่ะไปไหม
ของจะต้องเฝ้าทำไมเอาไปใส่รถกระบะ เอ้ยใส่ห้องใส่อะไรก็ได้นี่ อืม เหลือแต่กุญแจใช่ไหม อ๋อ
ไอ้นั่นไปก็เอาเข้าไปไว้ในห้องหมดแล้ว
เอ
เปล่า
อกระเป๋า
มันก็เหลือแต่ที่มันใส่ข้อมา
ไปเล่นสระโน้นไปเดินไปที่ปะ
มันได้เลย
อืม ก็พกแค่
ช่วงไหนก็
คีย์การ์ดกับกุญแจรถ
เอาวางไว้ที่บนเตียงแล้วก็เราก็เล่นตู้ไว้
อืม เออ วางไว้ก็มองเฝ้าจากตรงนี้ก็ได้ โอ้คิรินดู อันนี้อะไร airboard
ไว้จีมันจะเล่นน้ำทะเลไหม
โอ้คิรินเนี่ย โอ้โหมาสองลำเลย
ไฟลอยได้ไหม
เซิร์ฟ
เมื่อกี้ หายไปนี่มากลับมาอีกแล้ว มันเป็นยังไงมีเครื่องปะ
มีเครื่องเป็นมอเตอร์ใบพัดอยู่ใต้น้ำอะแล้วมันก็จะลอยแบบนี้ก็จะเล่น เล่นง่าย
เราจะบังคับให้มันไปทางไหนก็ได้
แบบเป็นเครื่องแล้ว
มันก็จะไม่ต้องปะทะคลื่นอะไร นะก็จะ
มันก็ไปเรื่อยๆ
ส่งตัวง่าย
ว้าย
อืม
ส่งตัวแล้วคนเล่นเขาก็ส่งแบบให้หันไปข้างหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ว้าย
ไปนู่นแล้วมาซะเงียบเลย โอ้ยคลื่นยักษ์
ไปหมุน
อืม น่าเล่นนะ
ว้าย
แต่ต้องรู้ระดับความลึกของน้ำเดี๋ยวใบพัดตีพื้น
อันนี้ โอ้โหดูสายดูที่กางเกงเต็มเลยดูดิ
อืม
ดูที่เสื้อผ้าเต็มเลย
แม่ง่อยแล้วแม่ง่อยแล้วไปเล่นให้บอกแม่เล่นหามทะเลเปล่า
อืม
แม่เล่นน้ำเปล่า แม่อยากเล่นแต่แม่ไม่ได้เล่น
ทะเลกว้างไกล
ลอยลอย ลอยลอยลอย
เป็นให้คุ้มเลย
ลอยลอย
โอ้ยหมาวิ่งลุยน้ำ กิรินนู่นนู่นหมาวิ่งลุยน้ำนะ มากับคนสองคนนะ
เห็นบ้านเห็นหมา
หมา
ลอยลอยลอย
น่าจะสายแล้วนะ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงป้าไปเล่นละป้านู่น เล่นอาบน้ำล้างตัว
ไปขึ้นเถอะ
นะ
แม่มันจะเย็นเปล่า
อืม
เดี๋ยวแม่จะไปเที่ยวที่อื่นอีก เดี๋ยวล้างตัวก็ ล้างตัวกันพี่เล่นล้างตัวกันล้างตัว
จุ่มน้ำก่อนตัวจุ่มน้ำ
อยู่ให้ตาย
ไปไป ไปเลย ไปแล้วไปดูหมาด้วย
ดูคลื่นนะคิรินดูคลื่น
อาคิรินทายไหม ทายป่ะ
คลื่น
ว้าว ว้าว จับมือยายไหม ถามเขา เขาป้าเขาคอเขาตา
เมาขึ้นนะ
ว้าว
วันนี้มาไม่โผล่นะ
แล้วก็
อืม พี่เล่น โอ้โหไม่ทัน
ทำไง ดูไอ้ปูพูดที่มัน ขอน้ำเพิ่มแล้วสุดใส่งั้นใช่
อืม
เจอหอย มีชีวิตอยู่ด้วยเป็นปู
เดินเลยเดินเลยไม่ต้องอุ้ม
หนูตรงนี้หนูก็เดินเองนี่
เดินเองเนี่ยมีห้อยตายนะห้อยตาย
โอ้ยโอ้ยอุ้มหน่อยได้ไหมอะ
โอ๊ย
ทุบหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องอุ้มหรอกป้า
ถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วไปเร็วเร็วเดินตามยายมา
อืม
เดินเดินมาเดินเดินแข่งกันเร็วแข่งกัน
อืม
เดินเดินเดิน
เราไปเก็บของเล่น <laughs> ให้ยายเก็บของเล่น <laughs> ไปหาแม่ข้างบนนะ ไปเก็บของเล่นก่อนเร็ว
ไม่ไปหาแม่ทั้งคนอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไปดิแม่รออยู่
ไป เนี่ย
นี่บันไดนี่ระวัง เออ เอาไม่ขึ้นบันไดเหรอ รองเท้าหนูเอารองเท้ายัง เช้า คีเรียนรอก่อน จะล้างตัวที่ฝักบัวเนี่ย เออ ฝักบัวนี้ นี่ให้ใหญ่ เอ้ยหมามาแล้วอ่ะเข้าไป สิ่งหมามา นู่นหมาอยู่นู่น เข้ามานี่ โอ้ เข้ามาดิ ดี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  ไหนแม่อยู่ไหน หืม อย่างกับน้ำต้ม ไงแม่นะ อ่ะเดินไปหาแม่ดิ เออ
ยังมีอะไรอ่ะ
แม่มาแล้วนะ
แม่ ป้าบ้านมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่นไงไปหาแม่ไง อ่ะ